น้ำผึ้งอาบยาพิษ เพิ่งจะรู้ว่าน้ำผึ้งที่แสนหวาน อาจจะเป็นยาพิษของเจ้าหนูน้อยตัวนี้ อาหารเช้าวันนี้คือโรตีแล้วก็ราดน้ำผึ้ง ขณะที่ทานอาหารและไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆ พอเสร็จก็เลยวางจานไว้บนสนามหญ้า แต่พอมาดูอีกทีก็เห็นเจ้าหนูน้อยตัวนี้กำลังดื่มด่ำกับน้ำผึ้งในจานอยู่ ดูท่าทางเขาจะอร็ดอร่อยมาก เราเลยไม่อยากจะรบกวน ปล่อยให้เขาดื่มน้ำผึ้งไปให้เต็มที่เลย เราก็นั่งดู อีกไม่นานรู้สึกเห็นน้องดิ้นทุรนทุราย เราไม่รู้จะทำยังไง จะเรียก 191 ก็ไม่ใช่ที่ หรือจะให้ mouth to mouth ก็ไม่กล้าค่ะ ได้แต่นั่งภาวนาและเอาใจช่วยอยู่ข้างๆ น้องเขาก็พยายามสู้และยื้อชีวิตจนสุดความสามารถ แต่ในที่สุดน้องเขาก็จากไปอย่างสงบ ขอให้ไปสู่สุคติเถิด